บริษัทจดทะเบียนใหม่ระหว่างปี 64 รอบปีไม่ใช่ 31 ธันวา ถ้าจะเปลี่ยนเป็น 31 ธันวา ยื่นงบปีแรกต้องแจ้งเปลี่ยนรอบบัญชีไหม ส่งไปรษณีย์ตอบรับไปต่างประเทศแต่ไปรษณีย์ไม่มีใบตอบรับกลับมาจะเป็นปัญหาไหมคะ กรณีผู้ถือหุ้นอยู่บ้านเดียวกันยังจำเป็นต้องส่งจดหมายเชิญประชุมไหมครับ อยู่ต่างประเทศทำงานที่อังกฤษจ่ายภาษีที่อังกฤษถูกต้อง แต่โอนเงินเข้าบัญชีที่ไทยในชื่อเราต้องเสียภาษีที่ไทยอีกไหมคะ บริษัทจดทะเบียนใหม่ระหว่างปี 64 รอบปีไม่ใช่ 31 ธันวา นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็น 31 ธันวา ยื่นงบปีแรกต้องแจ้งเปลี่ยนรอบบัญชีไหม ที่จริงต้องแจ้งนะครับ เพราะว่าในการจดทะเบียนเนี่ยนะครับ เราก็จะระบุไว้ใช่ไหมครับว่าเราจะปิดรอบบัญชีเมื่อไหร่นะครับ ฉะนั้นแจ้งนิดนึงนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แจ้งเปลี่ยนว่าเป็นรอบบัญชี 31 ธันวาก็ได้ ตามปีปฏิทินหรือปีแรกไปก่อนก็ได้ แล้วค่อยไปแจ้งปีที่ 2 ขอเปลี่ยนรอบระยะเวลาบัญชีนะครับ ลำดับการแจ้งเหรอครับ ลำดับการแจ้งก็แจ้งที่กรมพัฒน์เลย นะครับ ผมไม่แน่ใจนะ เข้าไปที่ DBD นะครับ ส่งไปรษณีย์ตอบรับไปต่างประเทศ แต่ไปรษณีย์ไม่มีใบตอบรับกลับมาจะเป็นปัญหาไหมคะ แต่มีส่งทางอีเมลด้วย และปริ้นใบนำจ่ายผู้รับมาเป็นหลักฐาน ก็ได้นะครับก็ปริ้นเอกสารที่อีเมลนะครับ เก็บข้อมูลไว้นะครับ ส่วนไปรษณีย์ตอบรับเนี่ย ถ้าไม่ตอบรับมาปกติเวลาเรามีไปรษณีย์ใช่ไหมครับ เราไปที่ไปรษณีย์เนี่ยเขาจะมีใบเหลืองมาให้เราอยู่แล้วนะครับ เราก็ถ่ายแล้วเก็บเอกสารไว้นะครับ แนบว่าเราทำแล้วนะครับ ฉะนั้นถ้ายังไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับ อยู่ถือว่าเข้าครบเงื่อนไขขั้นตอนกฎหมายแล้วนะครับ กรณีผู้ถือหุ้นอยู่บ้านเดียวกันยังจำเป็นต้องส่งจดหมายเชิญประชุมไหมครับ ต้องส่งครับ นะครับ ต้องส่ง ตอนนี้เขาให้ส่งทางอีเมลได้นะครับ เก็บหลักฐานทางอีเมลไว้นะครับ อยู่ต่างประเทศทำงานที่อังกฤษจ่ายภาษีที่อังกฤษถูกต้อง แต่โอนเงินเข้าบัญชีที่ไทยในชื่อเราต้องเสียภาษีที่ไทยอีกไหมคะ ถ้าโอนเงินไปเก็บบัญชีที่ธนาคาร ที่ไทย นะครับ ก็ของคุณก้อยเนี่ยนะครับ ถ้าคุณทำงานอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ สิ่งที่ต้องพิจารณาก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่าการเสียภาษีหรือว่าแหล่งเงินได้เนี่ยในมาตรา 41 เนี่ยนะครับเขาจะพูดไว้ว่าแหล่งเงินได้ในประเทศ แล้วก็แหล่งเงินได้ต่างประเทศนะครับดังนั้นเงื่อนไขของคุณก้อยถ้าจะต้องเสียเนี่ยคือตอนนี้คุณก้อยอยู่ต่างประเทศเลยนะครับ แล้วก็ได้รับเงินที่ต่างประเทศก็คือนายจ้างอยู่ต่างประเทศ เราก็ทำงานที่ต่างประเทศ นะครับ แล้วเราโอนเงินเข้ามาที่ไทยกรณีแบบนี้ไม่ต้องเสียภาษีที่ไทยอีกนะครับแม้ว่าจะโอนมาในปีเดียวกันกับที่มีเงินได้ นะครับเพราะเราเนี่ยอยู่ในเมืองไทยไม่ถึง180วันการที่เราจะเสียภาษีเนี่ยนะครับ1คุณก้อยต้องกลับมาอยู่เมืองไทยเกิน180วันและโอนเงินที่เป็นเงินได้นั้นเข้ามาในปีภาษีเดียวกันนะครับเช่นปี 2564 ทั้งปีเนี่ยคุณก้อยอยู่ประเทศอังกฤษหมดเลยนะครับแต่โอนเงินที่ได้มาเนี่ยเข้ามาบัญชีไทยมาเก็บไว้เนี่ยอันนี้ไม่เสียภาษีเลยนะครับเว้นแต่ว่าคุณก้อยในปี 64เนี่ยกลับมาอยู่เมืองไทย7เดือนเกิน180วันแล้วก็โอนเงินนั้นเข้ามาอันนี้ต้องเสียภาษีนะครับสรุปจากคำถามเนี่ยนะครับไม่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลในไทยนะครับ ถือว่า แหล่งเงินได้อยู่ต่างประเทศและตัวเราก็อยู่ต่างประเทศนะครับ